เกมที่ทุกคนรอภาคต่อมานาน เกมที่ทุกคนจะได้กลับมา สิบสี่ อีกครั้ง ในที่สุด เกมนั้นก็มาถึง Bully ภาคจีนแดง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  พอคุณเปิดเกมเข้ามา คุณก็จะพบกับโฆษณา โฆษณา แล้วก็โฆษณา ตายก็โฆษณา เฮ้ย และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เกมนี้คุณสามารถจีบสาวได้ด้วย แต่ถึงคุณจะพยายามจีบเขามากเท่าไหร่ เขาก็ไม่มีวันชอบคุณ ถึงคุณจะให้ดอกไม้เขาเป็นสิบสิบดอก เขาก็ไม่มีวันชอบคุณ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร ตำรวจในชีวิตจริงนั้น ส่วนมากจะพกปืนกัน แต่ไม่ใช่สำหรับเกมนี้ เพราะเกมนี้ตำรวจแม่งพกลูกแก้ว อาจจะมีบางครั้งที่คุณอยากจะเดินเล่นไปตามแมป แต่บังเอิญไปเจอคู่รักจีบกันอยู่ แต่อยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนั้นก็เกิดประจำเดือนมาไม่ปกติ เดินมาต่อยคุณโดยไม่ทราบสาเหตุ จุดประสงค์ของเกมนี้ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่คุณต้องเป็นเด็กนักเรียนที่โหดที่สุดในโรงเรียน ทำไมยังเป็นอย่างนั้นเหรอ พอ quest แต่ละ quest แม่งมีแต่ให้ต่อย ต่อย แล้วก็ต่อยอีก ผู้หญิงแม่งก็ต่อย
No.
อ๋อลืมไป คุณยังมีภารกิจวิ่งแข่งด้วย และในเกมนี้ก็มีอาวุธหลากหลายให้คุณเลือก แต่มีไปก็เท่านั้นอ่ะ เพราะยังไงก็เดินไปต่อย เอ็น พี ซี เล่นอยู่ดี โรงเรียนในชีวิตจริงนั้น พอถึงเวลาเรียนก็ต้องเข้าไปเรียน แต่ไม่ใช่สำหรับโรงเรียนนี้ เพราะโรงเรียนนี้ปล่อยให้เด็กนักเรียนเดินเล่นกันตามสบายใจ ไม่มีเช็คขาด และมันก็ไม่มีอาจารย์สอน และอาจจะมีบางครั้งที่คุณจะอาจหมั่นไส้คู่รัก และพยายามขัดขวางเขา โดยการยิงหนังสติ๊กใส่ จนทำให้คู่ของเขาวิ่งหนีไป คุณก็ไม่สามารถขัดขวางเขาได้ เพราะเขาก็ยังคุยอยู่คนเดียว และตำรวจในเกมนี้โหดมาก คุณไม่อาจโดนจับได้ แต่คุณจะต้องตายสถานเดียว และถ้าหากคุณเบื่อที่จะจีบผู้หญิงแล้ว คุณก็สามารถจีบผู้ชายได้
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
เอ็น พี ซี ในเกมนี้หัวร้อนง่ายมาก เพียงแค่คุณกดด่าแค่ครั้งเดียว แม่งก็จะวิ่งเข้ามาต่อยทันที โอ้ย แล้วยังไม่พอคุณเห็นอะไรนั่นไหม เพื่อนก็ยังมาช่วย มีเพื่อนมาช่วยด้วยเห็นไหม และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Bully จีนแดงแดง
You are listening to
แดงแดง แดง แดง
The Trap Indo Family.